สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาชมกัน
ที่ขี้มันขยับทีละอันปะ
รถคีบอ้อยกันนะครับ มาแล้วนะครับ
ที่ขี้มันขยับทีละอัน
พาฟิวมาดูรถคีบอ้อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มาแล้วมาถึงก็งัดเลยนะครับ งัดขึ้นมาแล้วเป็นยังไง จับภาพแล้วนะครับ
ต้องเยอะ
กลับไปแล้วนะครับ
ไหนหมดเนี่ย
เดี๋ยวดูดิจะทำไงเปิดซองซ้าย เปิดหักเลี้ยวท้ายทันทีโอ้ยังไม่ส่งนะครับ จับลูกบอลจับลูกได้นะครับจับหนึ่งงัดทันทีเลี้ยวทันทีเลยครับโอ้โห
ป้าถอยแบบรวดเร็วเฮ้ยป้า
ไปแล้วครับ
มันหมุนรอบรถู
ช ดไปแล้วชูดไปแล้วนะครับ
เออ หมุนได้หมดเลย
ไปถึงแล้ว ทำไง
ล้อเลี้ยวไม่แล้วล้อไม่พันด้วย
ที่ต้องจับลูกได้ส่งลูกทันทีเลยครับส่งลูกไปแล้ว
หมุนได้ <laughs> หมุนได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับ โอ้โหสวยงามมากลูกนี้ เข้าประตูไปแล้ว
เนี่ยมันรถตะขาบเลยอะปะ
โอ้โหสวยงามมาก
ใช่ไหม
ส่งงานไปย้ำยา
ขนคันเดียวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนเช้านะครับ
โอ้โหถอยท่าแบบเจ็ตซี
ไปซ้ำยาตอนเช้านะครับ มาแล้ว
ร้อนว่ะ
เดี๋ยวเรามาเรื่อยๆนะครับ
วิดีโอ
ดูดิลูกสองจะว่ายังไงนะครับ เลี้ยงลูกมาแล้ว นะครับ มาถึงทำไงดี
ตัว
จับลูกเข้าซ้อมมาแล้วครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับ
ตัวเขาให้
เดี๋ยวให้มัน
ตัว
อยู่อะไรของมันนี่แหละครับ จับลูกมาแล้ว โอ้โห เป็นไง นี่ครับประคองลูกอยู่นะครับ ดักก้านะครับ จับลูกได้ทำยังไง โอ้โหประคองลูกไปแล้ว ฟักหนึ่ง ฟักสอง กลับมา อะไรของมัน ไม่ใจ
ล้อหลังมันกิ้งไปกิ้งมาเลยเดียว
ถ้าไม่ไปเดี๋ยวคนเดียวไปได้อะไรของมันเนี่ยฮะ
รถหลังกิ้งไปกิ้งมา
มาแล้วครับ มาดูกันต่อนะครับ เข้าสู่สนามกันต่อจับลูกได้แล้วเว้ยเลี้ยงลูกเราไปแล้วครับ จับลูกได้แล้วทำไงทำไงครับทำไงโอ้โหส่งลูกให้เพื่อนส่งลูกให้เพื่อนโอ้
ป้ามันสาย
ไม่ส่งเลยครับเลี้ยงเดียวไปแล้วโอ้โหสกัดหนึ่งรอบสองรอบสองทำไง
เต็มอุ้มไปเลย
เปิดโค้
ป้าล้อหน้ามันขยับเองแต่ว่าล้อหลังมันสาย
งทำไงเปิดโค้งโค้งนี่โค้งเอ
มันสาย้ให้เองอ่ะ
ยโค้งไปแล้วโอ้โห
มันสายตามที่ขยโยขับ
โอ้โห
สายตาม
ลูกนี้นะครับ
ที่ขยโยขับ
สุดสวยนะครับ มาดู
เรียกละ
นะครับดูลูก replay นะครับนะครับ
สายตามที่ขยโยขับ
หลังจากเดฟฟี่เปิดโค้งมาแล้วนะครับ ก็โค้งเข้าประตูมาครับ สวยงามมากนะครับ ลูกนี้ นะครับ
รถหลุดโค้งมาวิ่งแม่ลงไปด้วยเลยเราคือเรา
มาดูกันต่อนะครับ
ดูให้ดีนะ
ลายก็มาเรื่อยๆครับ <laughs> มันส่งมาทำไมในเครื่องกูนี้
หรือจะวิ่ง
มาแล้วครับ มันเริ่มเบาลงแล้วว่างั้นนะ
โอ้อยู่นี่นะ
มาเริ่มเบาก็เบา นะครับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เลี้ยงลูกเคาะลูกมาเรื่อยๆไอ้นั่นมาไงฝุ่นกระเด็นฝุ่นกัดไปเลยโอ้โหตายห่าเร็ว มันเกือบไปนะตั้งรับกันใหม่นะครับอีกสีเหลืองเคาะลูกไปเรื่อยๆจับลูกได้ทำไงชูลูกขึ้นมา
ตักทีเดียวเกือบเต็มมาเฟียว
เอามา เอาอะไรเอามาทำไมเอามาเอามาเอามันมาทำไม เปิดลูกมาแล้ว จับลูกชูขึ้นเหมือนเดิมนะครับเปิดสองซ้ายเราจะไปสองขวานะครับเปิดออกปีกซ้ายมาแล้วเปิดมาแล้วทำยังไงยกชู
ทำไมคุณ ไม่จอดแบบที่ออกมา
ขึ้นไป ไอ้
ไม่จอดแบบนี้
โอ้
ไม่จอดตรงอะ
โอ้ทำไงโอ้ปั่นโค้งโอ้โหลูกนี้เป็นไงครับ
ป้าคันนี้ที่ว่าที่มันตัดหน้าเราไปเมื่อกี้
สวยงามมากปั่นโค้งโอ้โห เข้าประตูไปอีกแล้วนะครับ
ไหน
แมนยูเข้าไปอีกแล้วนะครับ มีโฆษณา <laughs> แมนยู สนุกสนานกันนะครับ
ป้าส่งเลย
เดี๋ยวมาดูภาพรีเพย์กันอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้สามารถเข้าไปได้ยังไงนะครับ
พี่โดรถที่ออกให้หนู
ดูแล้ว
โอ้โห ลูกนี้สุดยอดนะครับเข้าไปแล้ว
ขับไปแบบ
นะครับมาอีกแล้วนะครับเลี้ยงลูกเดี่ยวมาอีกแล้ว
ยัง
นะครับมามอง
ตรงนี้ดีกว่า
จับตาดูจับตาดูนะครับ จับตาดูโอ้โหก่อนนี่เป็นไงครับ จังหวะนะครับเปลี่ยนสลับแขน นะครับกลับตัว โอ้สุดยอดนะครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับซื้อตัวมานะครับสมราคาเลยนะครับตัวนี้ นะครับสามารถที่จะ tackling knock out นะครับแล้วเปิดลูกได้สมราคาเลยนะครับนี่กลับตัวมานะครับเลี้ยงลูกมาส่งบอลให้เพื่อน นะครับเปิดลูกมาเป็นไง นะครับ ภาพนะครับมองมุมไกลโอ้โหเปิดลูกได้เป็นไงจับลูกมา ไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงลูกไปเรื่อยๆ นะครับคล่องตัวมากนะครับตัวนี้คล่องตัวมาก มาเรื่อยๆ โอ้โหมันทำไมนานอย่างนี้
เจ็บไหมนะ